สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าที่เขมรเนี่ยกำลังอับอายอับอายนะฮะ หลังจากที่เคยคว้าเหรียญเงินซีเกมในบ้านแบบสุดยิ่งใหญ่อลังการครับ มาปีนี้หลังจากที่แข่งรายการซีวีลีกนัดสุดท้ายจบ ผลงานที่ออกมาก็คือแพ้ 8 นัดรวด ส่งผลทำให้อันดับโลกของพวกเขานะครับ รูดลงไปอยู่รองบ๊วยของโลก เรียกว่ากรรมสนองแบบไวๆ ถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับ ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่แล้วที่เขมรเป็นเจ้าภาพนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีดราม่าอยู่ดราม่าหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ไทยของเราเนี่ยเจอกับเจ้าภาพเขมร ซึ่งผลปรากฏว่าตอนแรกนะครับไทยออกนำเขมรไปก่อน 2-0 เซต แต่กลายเป็นว่าในตอนท้ายเนี่ยเขมรมาพลิกแซงชนะไทยไป 3-2 เซตทำให้เขมรทะลุไปชิงเหรียญทองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากที่เขมรเฉือนชนะไทยในสนามในรอบรองชนะเลิศนะครับ กลายเป็นว่าหลังจากแข่งจบครับ มีกองเชียร์ชาวเขมรจำนวนมาก มาตะโกนที่หน้าสนามว่า Thailand go home Thailand go home เรียกว่าโคตรไร้สปิริตเลยนะครับ จนทำให้นักกีฬาของไทยเนี่ยออกสนามไม่ได้ครับ ซึ่งเรื่องราวมันก็วุ่นวายจนถึงขั้นกลายเป็นการจลาจลย่อมๆเลย แต่ว่าสุดท้ายฮะสถานการณ์ก็คลี่คลาย และนักกีฬาของเราเนี่ยก็กลับที่พักได้ แต่ด้วยเอฟเฟกต์ในนัดที่เจอกับเขมรครับทำให้นัดชิงที่ 3 ก็คือนัดชิงเหรียญทองแดงนะครับ ไทยเราเนี่ยแพ้ให้กับเวียดนามไปขาดลอย 3-0 เซต ในขณะที่เขมรครับ หลังจากที่พวกเขาทะลุไปชิงเหรียญทองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ด้วยเวรกรรมที่ทำเอาไว้ครับ พวกเขาเนี่ยก็แพ้อินโดไป 3-0 เซตเหมือนกัน จนทำให้เทพนิยายวอลเลย์บอลณกรุงพนมเปญนะครับหยุดอยู่แค่เหรียญเงินเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับ งานนี้อาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ทันถึงเวลาที่ขบวนแห่กฐินของไทยได้ออกรถเลยนะครับเขมรเนี่ยก็ชิงคว้านท้องตัวเองไปก่อนซะแล้ว เพราะล่าสุดครับ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายของเขมรนะฮะตัดสินใจเข้าร่วมแข่งรายการซีวีลีกครั้งแรก ก็โดน 4 ทีมเดิมนะครับรับน้องแบบเต็มพิกัด โดยผลงานทีมเขมรในเลกแรกนะครับที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะฮะนัดแรกเนี่ยพวกเขาแพ้เวียดนาม 3-0 เซตนัดที่ 2 แพ้อินโด 3-0 เซตนัดที่ 3 แพ้เจ้าภาพฟิลิปปินส์ 3-2 เซตและนัดสุดท้ายครับแพ้ไทย 3-0 เซตพอมาถึงสนามที่2นะครับที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ นัดแรกเนี่ยก็แพ้เวียดนาม 3-0 เซตนัดที่ 2 แพ้กับไทย 3-1 เซตนัดที่ 3 แพ้กับฟิลิปปินส์ 3-1 เซตและนัดสุดท้ายของรายการนะครับแพ้กับอินโดนีเซีย 3-0 เซตทำให้เจ้าของผลงานเหรียญเงินซีเกมนะฮะจบด้วยการแข่ง 8 นัด แพ้ 8 นัดรวด และเก็บได้แค่ 1 คะแนนถ้วนเท่านั้น ซึ่งแน่นอนฮะในรายการซีวีลีกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับที่มีการคิดคะแนน ranking ระดับโลก ฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปดูเว็บไซต์ของ FIVB ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าอันดับโลกของทีมเขมรล่าสุดเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ 86 ของโลก หรือพูดง่ายๆครับรองบ๊วยของโลกนั่นเอง ซึ่งแต่เดิมนะฮะก่อนที่จะแข่งรายการซีวีลีกเนี่ยอันดับของพวกเขานะครับอยู่ที่ 75 ของโลก และที่สำคัญครับคะแนนที่สะสมมาตลอดทั้งชีวิตนะครับปัจจุบันเหลืออยู่แค่ 4.9 คะแนนเท่านั้น ใช่แล้วครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ คะแนนในอันดับโลกของพวกเขาเนี่ยเหลืออยู่แค่ 4.9 คะแนน ซึ่งในโลกนี้นะครับมันจะมีอยู่แค่ 2 ทีมที่มีคะแนนอยู่ในระดับหลักหน่วย อีกทีมก็คือไอซ์แลนด์นั่นเอง และถ้าเกิดว่าเขมรนะครับมาแข่งซีเกมที่ไทยด้วยฟอร์มแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าเผลอๆเนี่ยคะแนนอาจจะเหลือน้อยกว่าไอซ์แลนด์นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เขมรผลงานย่ำแย่ลงนะฮะเมื่อเทียบกับ 2 ปีล่าสุดซึ่งก็ต้องยอมรับว่า 2 ปีหลังมานี้นะครับผลงานทีมเขมรเนี่ยกำลังขาขึ้น เพราะว่าในซีเกม2หนหลังนะครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งได้เหรียญทองแดงแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศ และล่าสุดใช่ไหมครับก็ได้เหรียญเงินแรกในประวัติศาสตร์ไปอีก ในเมื่อพวกเขาเนี่ยใช้โค้ชคนเดิมนะครับแต่ว่าทำไมใน 2 ปีหลังที่ผลงานกำลังขาขึ้น แต่พอมาเป็นรายการซีวีลีกปุ๊บแพ้ 8 นัดรวด สาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะมาจาก 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือทีมชุดนี้ครับมีการเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนจากชุดเหรียญเงินซีเกม โดยตำแหน่งสำคัญนะครับที่แฟนเขมรบ่นเยอะ นั่นก็คือมือเซตครับ ซึ่งเมื่อเราดูจากรายชื่อของชุดเหรียญเงินซีเกมกับชุดนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามือเซตของพวกเขาเนี่ยเป็นมือเซตคนใหม่ทั้ง2คนเลย และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือผู้เล่นแกนหลักนะครับฟอร์มตกพอดี ซึ่งเมื่อ 2 เหตุผลนี้มารวมกัน จึงทำให้ผลงานของพวกเขาในซีวีลีกเนี่ยจบด้วยการแพ้ 8 นัดรวด และอันดับโลกนะครับรูดลงไปอยู่รองบ๊วยของโลก แต่ไม่ใช่กับคุณอังสิริพิเศษนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมนะเพราะล่าสุดเขาได้โพสต์ Facebook ว่าเป้าหมายของเขานะฮะจริงๆแล้วก็คือทำให้ทีมกัมพูชาเนี่ยมี ranking ที่ดีขึ้น แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ทีมเขมรเล่นไม่ดีนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกทีมก่อนที่จะเจอทีมเขมรเนี่ยพวกเขาจะได้พักกัน1วัน ในขณะที่เขมรนะครับแข่งกันติดทุกวันนั่นเอง เป็นไงฮะคุณสิริพิเศษเนี่ยเขาใช้หลักการที่ว่าก่อนจะโทษตัวเองนะครับให้ลองโทษคนอื่นก่อน พูดง่ายๆครับเขาโพสต์หนีเอาตัวรอดนั่นเอง เพราะว่าไอ้ผลงานที่แพ้ 8 นัดรวดนะครับซึ่งเป็นผลงานที่ย่ำแย่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เขานะครับที่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเขมรมากมายนะครับแห่กันออกมาคอมเมนต์ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็มีคอมเมนต์สุดเจ็บปวดของพวกเขาเนี่ยมาฝากกันด้วย มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าทำไมประเทศอื่นก้าวหน้าทำไมประเทศเราถอยหลัง อาจเพราะการฝึกซ้อม สภาพอากาศ วิถีชีวิต อาหารการกิน อะไรทำให้พวกเขาเก่งกว่าเราทำไมเราถึงแพ้ทุกแมตช์สงสัยประเทศเราไม่มีนักกีฬาเก่งๆเหมือนประเทศอื่น หรือว่าเราแค่ไม่มีเงินจ้างโค้ชดีๆ ฉันไม่มีเจตนาโจมตีผู้เล่นหรือโค้ชแค่ถามในฐานะแฟนทีม ฉันรู้สึกเจ็บปวดและสงสัยทำไมเราถึงไม่เก่งเท่าพวกเขา คอมเมนต์ต่อมานะครับ แข่ง 8 เกมไม่ชนะแม้แต่เกมเดียว คอมเมนต์ต่อมา ฉันเสียใจและโกรธ แต่ฉันก็จะสนับสนุนพวกคุณต่อไป และก็แนบอีโมจิหัวใจแตกสลายบวกกับชูนิ้วมาด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เราแพ้ยับเยิน แล้วก็แนบอีโมจิเศร้า คอมเมนต์ต่อมาแนบอีโมจิมาหลายชุดเลยนะครับ แต่บ่งบอกได้ถึงอารมณ์เป็นอย่างดี คอมเมนต์ต่อมาครับ เรื่องปกตินี่ แล้วก็แนบอีโมจิหัวเราะ คอมเมนต์ต่อมาครับทำไมผลงานเราตกต่ำขนาดนี้ เราเพิ่งได้เหรียญเงินซีเกมไม่ใช่เหรอ มีคนเข้ามาตอบว่าชุดนี้มีผู้เล่นหลายคนเปลี่ยนไป คอมเมนต์ต่อมา คนที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ผู้เล่น แต่เป็นผู้บริหารและโค้ชทุกทีมในโลกต่างก็ถือว่าโค้ชต้องรับผิดชอบในผลงานของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา ทีมเราจะดีขึ้นทันซีเกมไหม คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณที่ทำเพื่อชาติ พวกคุณคงกำลังแบกรับความเจ็บปวด พวกคุณก็คงไม่อยากแพ้เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมา เลิกแอคหลอได้แล้ว อย่ามัวทำเป็นเล่น คอมเมนต์ต่อมา เรายังไม่ทันถึงยุครุ่งโรจน์ก็ตกต่ำซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันดูทุกแมตช์เข้าใจว่านักกีฬาอยากชนะ แต่เหมือนว่าพวกเขาขาดอะไรไปสักอย่าง มีทั้งเสิร์ฟเสีย จ่ายบอลไม่แม่น เกมป้องกันไม่ดี หวังว่าเราจะเปลี่ยนโค้ชไม่ก็เปลี่ยนแท็กติก คอมเมนต์ต่อมา ควรโละผู้เล่นบางคนออกจากทีม คอมเมนต์ต่อมา ฝึกฝนกันต่อไป พยายามกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาทำไมตกต่ำขนาดนี้ แต่ยังไงก็จะสนับสนุนเสมอ คอมเมนต์ต่อมา คุณภาพผู้เล่นเรา drop ลงเยอะมาก จนแทบไม่อยากเชื่อ คอมเมนต์ต่อมา แพ้ทุกแมตช์คอมเมนต์ต่อมา เราไม่ควรใช้โค้ชระดับสโมสร เราควรใช้โค้ชจากยุโรป และควรตัดผู้เล่นของทีมวิสาขาบางคนออกไปด้วยความเคารพ คอมเมนต์ต่อมา หยุดวิจารณ์เถอะ พวกไร้ประโยชน์ทั้งหลาย คอมเมนต์ต่อมา 8 นัดที่ผ่านมาผลงานไม่ดีเลย หวังว่าเราจะปรับปรุงทันก่อนจะถึงซีเกม คอมเมนต์ต่อมา ในความคิดฉันต้องเปลี่ยนโค้ชคนจีนคนนี้ออกไป และให้จันนโรมาคุมทีมชาติ ฉันติดตามมาทุกนัด โค้ชจีนคนนี้มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่น บางคนเล่นแย่ก็ไม่ถูกเปลี่ยนออก บางคนกำลังเล่นดีก็ถูกเปลี่ยนออก บางคนไม่ได้รับโอกาสลงสนาม ได้โปรดพิจารณา ไม่งั้นผลงานทีมเราจะตกต่ำไปอีก ขอให้โชคดีประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมา เก็บตัวซ้อม1เดือน ซื้ออุปกรณ์ทันสมัยจากต่างประเทศ แต่แพ้ทั้ง 8 นัด นักกีฬาไม่พัฒนาไปไหน คอมเมนต์ต่อมาซีเกมที่ไทยเราลำบากแน่ คอมเมนต์ต่อมา 24 นัดหลัง ชนะ 4 แพ้ 20 ดูเหมือนซีเกมที่ไทยเราจะไม่มีหวัง คอมเมนต์ต่อมา ฉันว่าเราควรงดส่งทีมไปซีเกมหนนี้ คอมเมนต์ต่อมา รูปแบบทีมเคลื่อนไหวช้ามาก คอมเมนต์ต่อมา ทีมเราแพ้รวด และอันดับโลกเราก็ตกลง ครั้งต่อไปคือซีเกมที่ไทย ฉันอยากให้ทางสมาคม ผู้นำทุกท่าน ทีมงานผู้ฝึกสอนทุกคน ช่วยทุ่มเทเวลาเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติโดยด่วน ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์นี้นะฮะเขาบอกว่าสภาพทีมในปัจจุบันอาจส่งผลถึงซีเกมที่ไทย ต้องรีบเสริมความแข็งแกร่งให้นักกีฬา อย่าปล่อยให้ประเทศไทยดูถูกเรา และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังทั้งอับอายและเป็นกังวล เพราะว่าอยู่ดีๆนะครับผลงานของทีมเนี่ยก็ดันมาดับสนิท ในตอนไหนครับ ตอนที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพซีเกมพอดี คือคงกำลังกลัวโดนเอาคืนนะครับในเหตุการณ์ Thailand Go Home แต่เขมรก็เป็นแบบนี้แหละครับ เวลาที่ไทยเรานะฮะไปแข่งแพ้ที่เขมรเนี่ยพวกกองเชียร์เขมรนะครับก็มักจะชอบแห่ตะโกนว่าThailand Go Home ถ้าใครยังจำได้เนี่ยฟุตบอลก็โดนมาแล้วนะครับ ส่วนซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับจะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวา ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลนะฮะตอนนี้ยังไม่ออก รู้แค่ว่าการแข่งขันในรอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มนะครับจะกระจายแข่งกันอยู่ 3 จังหวัด นั่นก็คือกรุงเทพชลบุรี แล้วก็สงขลา ส่วนในนัดชิงนะครับจะมาแข่งกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมที่หัวหมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวกรุงเทพชลบุรีหรือว่าสงขลาแล้วอยากไปดูในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบคัดเลือกนะครับก็สามารถติดตามโปรแกรมที่จะออกมาในอนาคตได้ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับหลังจากที่ทีมเขมรเนี่ยแพ้ 8 นัดรวดจบเป็นบ๊วยของซีวีลีกและที่สำคัญครับคะแนนอันดับโลกรูดลงไปอยู่รองบ๊วยของโลกเหลือแค่ 4.9 คะแนนเท่านั้น เรียกได้ว่าทั้งประเทศเนี่ยกำลังทั้งอับอายนะฮะแล้วก็เป็นกังวลด้วยถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอต่อในคลิปหน้าครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ